นึ่งก็10 นาทีเปาหมูแดงค่ะ แต่ที่กินตัวหมูติดมันนะคะ แต่นี่ค่ะ แล้วกันชิ้นเล็กๆอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะหั่นเป็นเลือดไม่มีแต่หมูนี่นิ่มๆค่ะ ก็เห็นไหม ก็มีมันอยู่นิดนึงค่ะปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ มี พริกไทยป่น นี่ หัวหอมสับ แล้วก็ผงพะโล้ แล้วก็ได้ ปิดท้ายเนาะ จะผัดไส้ค่ะจะผัดไส้เทียมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ขิงเห็นไหม กระเทียมเนาะ หอมแดงลงไปด้วยเห็นไหมคะ มาดูผัดหมูแดงไทยรัฐแบบไทยรัฐเนาะ ไม่ครบนะ ไม่ได้คนไทยผันเผ็ดมาก อ่ะ ถ้ามีน้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยนะคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ผงพะโล้ ผงอะไรล่ะจริงๆ ซีอิ๊วด้วยนะ ปรุงตามเราชอบหลักผู้ใหญ่ด้วยนิดนึงก็ได้ นะ ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไป แล้วพริกไทย พริกไทยก็ใส่ลงไปค่ะ นี่สิ ใส่สีตรงนี้ค่ะผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเราจะไปใส่ใน น้ำตาลสักหน่อยค่ะ ลืมเมื่อกี้หมูแดงทะลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะมันก็ทำท่าจะโอเค500 กรัมทะลักชัย ในวันนี้นะคะ ผงฟูด้วยใช่ไหมคะ ซ้อนท่าก็แล้วกัน ลงไปปั่น ได้ไหมคะ มือสมัครเล่นนะ ปั่นให้จนมันไม่ติดพนะ มาดูว่าใครจะทำได้ไหมแป้งซาลาเปาค่ะ ปั่นได้ก็ได้ ก็มาดูค่ะมันไม่ติดหรอกให้มันขึ้นตัวก่อนใช่ไหมให้แป้งมันขึ้นแล้วค่อยมา ห่อค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำซาลาเปาค่ะแป้งมันได้ขึ้นแล้วนะคะไทยรัฐจะทำซาลาเปาหมูแดงนะคะวันนี้ร้อยแล้วขึ้นได้ประมาณนี้แหละได้สุดความสามารถแล้วเนาะ ไม่สามารถที่ทำได้ดีกว่านี้แล้วทำได้สุดฝีมือได้แค่นี้เนาะห่อได้สวยไหมล่ะแต่มันคงกินได้อยู่ค่ะ ใครจะกินซาลาเปามาค่ะไส้หมูซึ่งไทยรัฐจะทำวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ไส้มันได้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แป้งมันก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเช่นกันแต่ว่าไทยรัฐก็อยากจะ ใช้ถุงมือนิดนึงเนาะ เพื่อ แล้วชอบใช้ถุงมือค่ะแต่ถ้ามันไม่ดีค่อยนั่นเนาะ มาดูค่ะว่า จะยังไง แล้วก็ซื้อถุงมือมาเพื่อ <laughs> ใช้ถุงมือเปลืองมากนะคะ <laughs> แล้วถุงมือมันก็เดี๋ยวนี้แต่ก่อนกล่องแล้วไม่ถึง100เดี๋ยวนี้กล่องแล้วเป็น99บ้าง79บ้างอะไรแบบนี้ค่ะแต่แล้วก็ชอบใช้ตลอดมือจะได้ไม่เป็นแผลเนาะทำงานอะ น้ำมันบางอะค่ะมือมันบาง เนี่ยใส่แล้วก็สบายใจเนาะจะให้ดูค่ะ ใส่แล้วสบายใจ มันเป็นแล้วค่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าการทำที่ถูกต้องไหมนะแต่ว่าที่แน่ๆน่ะ <laughs> มันโอเคแล้วถ้าเราจะมาปั้นนะคะว่ามันจะได้แต่ถ้าจะพยายามปั้นให้มันได้30ลูกมันจะได้ไหมเพราะว่าไทยรัฐไม่ได้ช่างเนาะและที่สำคัญไทยรัฐก็มีสาก ไทยรัฐสากนี่ไทยรัฐมีครก หลายอันเนาะครก3อันแตกเป็นลูกหนึ่งต่ำบักฮุงหลายค่ะทีนี้ก็จะเอาสากนี้มาเพื่อหมุนมันนะ เพราะว่าของแฟนมันใหญ่เกินต้องซื้อใหม่เนาะ ก็ไม่อยากซื้ออีกแหละมันมีสากของบ้านเราอยู่แล้วเราไม่ได้ช่วยตำสากนี้นะสากนี้มันก็เก็บไว้เฉยๆเอามาทำมันเนาะ โอเค แล้วก็จะขั้นตอนนี้สักนิดนึงเนาะ เพื่อแบบว่า ยังไงอะ เพราะว่าให้มัน ถ้าเราไม่ได้ว่าจะวางตรงนี้หรอกค่ะถ้าเราจะวางอีกที่นึงแต่ว่าเอาแป้งถูมือนิดนึง ปิดด้วยถุงพลาสติก ถ้าจะค่อยๆทำก่อนให้ดูก่อนนะว่า <laughs> มันก็ดูมันไหวเนาะก็โอเคค่ะ <laughs> จะลองทำดูไงจะไม่ทำมันก้อนใหญ่มากเขาว่าต้องเนียงๆมาก้อนมันบอก แล้วก็แบ่งมันใช่ไหมคะ โอ้ยไม่ เขาต้องเราก็จะมากลิ้งให้ดูค่ะกลิ้งใส่มือก่อนจะไม่ทำจะทำหลายลูกค่ะจะลองทำดูว่ามันจะได้ไหมแล้วทีนี้เราก็ใช้สากเราก็ถูนิดนึงก่อน ครั้งนี้ถ้าทำแป้งได้นิ่มมากนะแบบครั้งก่อนครั้งสุดท้ายทำแป้งมันจะแข็งไปนิดนึงแต่นี่ก็ถือว่า ไม่ใช่มาตรฐานนะคะมันไม่มาตรฐานนะคะนี่ ถ้าจะห่อให้ดูเลยดีไหมคะ หนึ่งชิ้นก่อนเนาะว่าก้อนเท่านี้พอไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่รับรองว่ามาตรฐานมันจะเป็นมาตรฐานที่สมบูรณ์นะคะ แต่จะทำให้ได้หลายลูกเพราะว่าไส้หมูแดงเยอะมากเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำได้ดีไหม แต่เราจะทำ ทีนี้เราก็เอามาใส่ในมือของเราแล้วก็เอาไส้หมูแดงที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะผัดจนเย็นแล้ว ก็ จะลองทำให้ดู เดี๋ยวจะใหญ่ ทีนี้เขาก็บอกว่าเอา มือกดใช่ เอามือกด ตรงกลาง แล้วก็ มันจะได้ไหม กด เห็นไหมคะอยากให้เห็น อย่ามาดูนะ กดแล้วก็หมุน แล้วก็หมุน แล้วก็หมุน แล้วก็ค่อยเอามือออก แล้วก็ มันจะได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ดี มันก็ไม่ค่อยได้ค่ะ มันไม่มาตรฐาน ถ้าทำไม่เก่ง ทำไมเพื่อนเขาทำเก่งจัง เพื่อนเขาทำมากินที่ทำงานนะคะเป็นไส้หมูแดงค่ะอร่อยอร่อยเขาทำอร่อยกว่าไทยรัฐอีก ทำอร่อยเหมือนฮ่องกงเลย เพื่อนทำมา <laughs> ว่าเล่นมันได้แค่นี้ค่ะโอเคไหมไปอันนั่นมันทำได้แค่นี้จริงๆค่ะ เอาลูกแค่นี้พอแล้วไม่เอาลูกใหญ่ละ โอ้ยสวยอยู่นะ เห็นไหมคะได้อยู่ แล้วนึ่งมันจะเป็นไหมนะ <laughs> ได้อยู่โอเคนี่ลูกนี้จะหั่นเล็กกว่าอีก นี่แหละค่ะคือมันที่จริงเราต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้อง เขาต้องชั่งค่ะ แล้วขี่ข้างสั่ง เอานั่นเล่าสาบเลย อันนี้ลูกนี้ก็ไม่สม่ำเสมอช่างมันเอาลูกขนาดนี้พอแล้วเนี่ย ใส่ประมาณนี้ จะมาห่อซาลาเปาให้ดู มันก็ทำไม่ค่อยจะดีเพราะอะไรไม่รู้เพราะการจับที่ผิดพลาดหรือเปล่า มันถึงแบบ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ซาลาเปามันก็เลยเป็นก้อนที่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ โอ้ my god มันไม่ค่อยสวย มันห่อไม่ค่อยสวย ประมาณนี้เลย ไม่ค่อยดี แค่ไม่ไส้มันไม่ทะลักก็โอเคแล้วเว้ยแต่แป้งดีดีค่ะแป้งไม่แข็งเลยแป้งนิ่มมากแป้งพอดีเลยทำครั้งนี้ อันที่ไม่ค่อยจะแบบดีก็ช่างมันเนาะทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ ทำไม่ค่อยเก่ง ต่อไป ต้องเอาแป้งมาเลยเนาะใช่ ทำให้ดู3อันก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมานึ่งสุกแล้วจะเอาออกมาให้ดูนะคะ โอ้ย เขียนเสื้อ ใส่หมูแดงเข้าไปค่ะ ห่อซาลาเปา โอ้อันนี้ใส่เยอะเลย ลองมือ กดมันพะนะเพราะว่า ทำไมทำไม่ได้ก็ไม่รู้ กดแล้วก็หมุนเขาคือทำได้เนาะ ทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพราะเราหมุนมือ กินได้ไหมนะ โอ้ยเนาะ โอเค ปล่อยมันแตกออกมาแล้วก็แล้วแล้วโอเค เราทำกินเนาะ แต่บางทีก็อยากทำสวยๆค่ะ มันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการเนาะ ใช่ ได้แล้วค่ะ 30 อันแล้วแต่แบบว่าอันเล็กอันไม่เท่าก็กินได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค สุกแล้วจะมาตีให้เบิ่งนะคะเด้อ สุกแล้วจะมาทำให้ดูนะ ทำท่าจะมันก็มีแตกๆบานๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้ใกล้จะสุกแล้วนะคะ บางอันนี่ค่ะซาลาเปาแล้วเสร็จแล้ว ซาลาเปาหมูแดงค่ะ บางทีแล้วก็ห่อลูกใหญ่ส่วนชุดลูกเล็กก็นึ่งทีหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวมาฉีกให้ดู มันก็มีแตกมีบานบ้าง ก็ประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ว่ากินได้ กินได้อะแป้งมันนิ่มค่ะ มาดูใกล้ นี่ค่ะเสร็จแล้วซาลาเปาไทยรัฐ แต่แล้วก็ เดี๋ยวจะเทนี่เป็นลูกใหญ่เนาะถ้าก็มีทำสองขนาด ทำหลายขนาดแล้วค่ะปนเปกันไปแต่จะ สีให้ดูอันที่มัน แตก อันนี้มันถือว่าแตกไหมโอเค จะทำให้ดูมันสุกแล้วค่ะ มันจะกินได้ไหมแต่ไส้มันสุกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมทำให้ดู ถ้าจะชิมให้ดูก็ได้นะ แต่มันยังร้อนอยู่ ได้อยู่ค่ะมันเป็นซาลาเปาหมูแดงค่ะแต่สีมันอาจจะไม่ ถ้ายังบวมอยู่ค่ะ โอ้ยอยากเขาแบบ แซ่บอยู่ค่ะกินได้อยู่แป้งมันก็นะมาสวัสดีสวยๆก่อน ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะอันที่ยังนึ่งอยู่ก็มีค่ะ ให้ดูซาลาเปา จากกันด้วยซาลาเปาโอเค อันนี้แกะก็มี ปลาว่าแซ่บพูดแล้ว ปลาว่าแซ่บ เหลือแต่ลูกยังไม่ได้ซิม